เปิดการมองเห็นกดหัวจงหัวใจให้พี่เดด้วยนะครับกด subscribe กดกระดิ่งนะครับแล้วก็กดทุกอย่างมีอะไรก็กดกดหน่อย นะให้ลูกน้องอ่าน อ่านแล้วเป็นไงเองอ่านเนี่ยหัวเราะ <laughs> นะครับเวลาขึ้นศาลหัวเราะด้วยนะครับ หัวเราะนะ ตลกมากนะบอกคำฟ้องผมตลก อ่านแล้วขำผมชนะแน่นอน นะ <laughs> เวลาขึ้นศาลแล้วขำด้วยนะ นะอย่ามั่นใจมาก นะครับคู่กรณีของผมนะครับ เมื่อวานนี้เอาหมายศาลที่ผมฟ้องหมิ่นประมาทไปสิบเอ็ดกรรมเนี่ย เอามาพูด นะครับคู่กรณีผมผมไม่อยากเอ่ยชื่อนะ คู่กรณีผมที่ว่าอ่าวิพากษ์วิจารณ์ผมเป็นทนายโจรอุ้มโจรไม่มีจรรยาบรรณ ตบทรัพย์นะอัดถั่วดำแล้วก็อะไร อ่าตบทรัพย์อุ้มกับโจ้ล้มเจ้าอะไรต่างๆที่ด่าผมเยอะแยะ ผมหยิกหน้าข้อคอสั้นอะไรต่างเนี่ยมันเยอะแยะด่าผมเยอะแยะเนี่ย อุ้มโจรอุ้มพวกอินฟูสายโจรอะไรต่างๆเยอะแยะ มากมายทำผิดมันญาติโอ้โหกล่าวหาผมเนี่ยผมฟ้องไปเรียบร้อยแล้วคู่กรณีผม เป็นคนใหญ่คนโตในวงการสื่อคนหนึ่ง นะครับแล้วเมื่อวานนี้เขาก็เอาหมายศาลที่ผมได้ฟ้องนะเอาไปเอาไปเอาไปพูดในในการไลฟ์สดของเขา นะแล้วก็กล่าวหาว่าผมเนี่ยฟ้องแก้เกี้ยวอ่านคำฟ้องแล้วดูแล้วตลกขบขันเขาชนะแน่นอน นะครับก็ไม่เป็นไรครับ นะท่านจะรู้ได้ไงว่าท่านจะชนะคดีผมศาลยังไม่เริ่มกระบวนการไต่สวนเลย นะคนเราก็อย่าไปมั่นใจอะไรเยอะ นะครับ เชื่อผมเนี่ยอย่ามั่นใจอะไรเยอะ นะ คนเรานะครับไม่ว่าคุณจะใหญ่ในโซเชียลใหญ่ในวงการสื่อหรือวงการแล้วแต่เนี่ยผมว่าคุณไม่ใหญ่กว่าศาล ศาลคือที่พึ่งสุดท้ายของประชาชน แล้วก็เป็นเวทีที่ผมถนัดเพราะผมประกอบอาชีพ ทนายความเนี่ยมานานสามสิบเก้าปีปีปีหน้าก็สี่สิบปีแล้ว นะครับ ศาลเนี่ยนะครับให้ความเป็นธรรมกับทุกคนไม่ว่าคุณจะใหญ่จะเล็กคุณจะเป็นสื่อเป็นทนายเป็นทนายเป็นอะไรต่างศาลให้ความเป็นธรรมคุณรู้ได้ไงว่าคุณจะชนะผมแน่นอน นะครับ นะและผมไม่มีการฟ้องแก้เกี้ยวและไม่มีการไปตกลงนอกรอบอะไรกับคุณอย่างที่คุณคิด นะครับ ผมใช้สิทธิ์ทางศาล และผมจะไม่เสียเวลามานั่งตอบโต้อะไรกับคุณหรอก นะนะครับไม่ไม่เป็นไรนะคุณอาจจะชนะผมทางโซเชียล มีทัวร์มาลงผมหรืออะไรต่างผมก็ลบทิ้งไป นะไม่ได้ฟ้องร้องอะไรใครก็ใครเข้ามาด่าทอหยาบคายก็บล็อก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  เพราะว่าแอดมินมีหลายคนก็คอยบล็อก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  อันไหนถ้าไม่รุนแรงก็ซ่อน นะครับนะเพราะฉะนั้น สิ่งที่ผมฟ้องคู่กรณีผมที่เป็นสื่อนะครับที่หมิ่นประมาทผมก็คือหนึ่งด่าผมเป็นทนายไร้จรรยาบรรณ อ่าเป็นโจรมาเป็นทนายนะเป็นทนายที่อุ้มโจรนะอ่าทนายโจรกับอ่าเขาเรียกอะไรทนายโจรที่เป็นผู้ต้องหากับทนายที่จะมาอ่าโจรที่มาเป็นทนายกับทนายนะครับอัดถั่วดำนะครับตบทรัพย์พุ่มกับโจ้นะ สนับสนุนพวกล้มเจ้า คุณคิดว่าสิ่งที่เขากล่าวหาผมเนี่ย มีความผิดฐานหมิ่นประมาทไหมนะครับพี่น้องประชาชนที่เคารพผมก็ฟ้องไปแค่นั้นเนี่ย นะครับส่วนการใครจะมีความผิดหรือไม่อยู่ที่ดุลพินิจของศาล นะครับ นะ ใครจะบอกว่าชนะแน่ร้อยเปอร์เซ็นต์ผมมั่นใจแล้วก็ไลฟ์สดไปนั่งหัวเราะ <laughs> นะครับไม่เป็นไรครับ ผมรับได้ครับ นะขึ้นศาลมันเป็นเวทีที่ถนัดของคนที่ประกอบอาชีพด้านกฎหมายเป็นเวทีที่ถนัด นะครับถ้าผมไม่มั่นใจไม่ ไม่เสียหายก็คงไม่ฟ้องหรอก นะส่วนคู่กรณีผมจะไปฟ้องศาลไหนก็ไม่เป็นไรครับ ต่างคนต่างใช้สิทธิ์กันไปแต่อย่ามั่นใจเยอะ การขึ้นศาลเนี่ยอย่ามั่นใจเยอะผมเนี่ย ฟ้องคนอื่นหลายคนก็แพ้ก็เยอะ นะนะครับชนะก็เยอะแพ้ก็เยอะมันไม่มีอะไรแน่นอน ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องไปพิสูจน์กันในชั้นศาลเพราะฉะนั้นคู่กรณีผมนะครับ อย่ามั่นใจมาก เผื่อใจไว้บ้าง นะครับอย่ามั่นใจไว้มากอย่ามั่นใจมาก นะเผื่อใจไว้บ้างนะครับผมไม่อยากเอ่ยชื่อใครนะคู่กรณีผมนะ ที่ผ่านมา หลายคนมีความมั่นใจมากๆนะก็ต้องติดคุกติดตารางกันเยอะแยะท่านอดีตอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษในการแถลงข่าวเมื่อหลายปีพูดถึงท่านรองนายกสุเทพ นะครับเรื่องเรื่องไอ้ไอ้สร้างโรงพักโกง ก็ติดคุกนะ นะครับเพราะฉะนั้น เผื่อใจกันไว้บ้าง ผมเองเนี่ยฟ้องร้องคู่กรณีผมเรื่องหมิ่นประมาทผมเนี่ยสิบเอ็ดกรรมตามละสองปีคูณไป ผมไม่ได้มั่นใจว่าผมจะแพ้หรือชนะแต่ว่าเป็นการใช้สิทธิทางศาล ซึ่งทุกคนมีสิทธิ์ใช้สิทธิทางศาลโดยสุจริต นั่งหัวเราะขำเขิมอะไรกันไป นะ นะให้ลูกน้องอ่าน อ่านแล้วเป็นไงเองอ่านเนี่ยหัวเราะ <laughs> นะครับเวลาขึ้นศาลหัวเราะด้วยนะครับ หัวเราะนะ ตลกมากนะบอกคำฟ้องผมตลก อ่านแล้วขำผมชนะแน่นอน นะ <laughs> เวลาขึ้นศาลแล้วขำด้วยนะ นะอย่ามั่นใจมาก ให้ความรู้กันทุกวันนะครับดูข่าวดูละครย้อนดูตัวเอง นะครับดูข่าวดูละครย้อนดูตัวเอง นะครับเออนะครับเราดูเสร็จแล้วมานึกถึงตัวเราสิ วันหน้าเราต้องตกเป็นผู้ต้องหาเป็นไงโดนออกหมายจับ นะครับศาลยังไม่ตัดสินเลย นะครับทั้งสื่อทั้งโซเชียลตัดสินเราหมดแล้วพิธีกรรายการดังๆตัดสินเราหมดแล้ว นะครับเดี๋ยวนี้พิธีกรบางคนก็ทำตัวเป็นศาลเตี้ยกันหมดแล้วเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนอย่าทำผิดกฎหมาย ถ้าท่านทำผิดกฎหมายปุ๊บเนี่ยสื่อเอาไปเล่น พิธีกรรายการดังๆเอาไปเล่นพิพากษาท่านยับไม่มีที่ยืน นะครับนะพิธีกรนักข่าวบางช่องผู้ดำเนินรายการถึงขนาดว่า ไม่ต้องรอศาลตัดสินหรอกวันนี้ก็ไม่มีที่ยืนแล้วจุกรูนะครับเพราะฉะนั้นสังคมไทยมันเป็นสังคมกล่าวหา นะใครเพลี่ยงพล้ำไปมีคนไปแจ้งความ นะครับก็จะมีคนออกมาประจานแล้วก็นี่นะครับคุณเป็นโจรคุณเป็นนั่นเป็นนี่ตัดสินไปเลยครับพอถึงเวลา พิพากษายกฟ้อง นะครับเรื่องก็เงียบ สื่อมวลชนนะพิธีกรต่างๆที่เคยขยี้ขยำนะทั้งขยี้ทั้งบททั้งอะไรต่างๆนะไล่เขาจนมุมก็ไม่ได้เคยออกมารับผิดชอบอันนี้คือเป็นธรรมดาของสังคมไทย ที่ต้องยอมรับ ใครจะเห็นต่างก็ไม่ได้ ถ้าเกิด โซเชียลพิธีกรรายการดังสำนักข่าวดังเขาตัดสินแล้วไอ้นี่มันโจรไอ้นี่มันผิด ก็ต้องตามนั้นเพราะฉะนั้น ข้อคิดในการใช้ชีวิตในวันหยุดก็คืออย่าทำผิดกฎหมาย ถ้าไม่อยากตกไปเป็นเหยื่อของโซเชียล นะครับ หรือสื่อบางสำนักนะผมย้ำเลยเฉพาะบางสำนักส่วนใหญ่เขาก็นำเสนอไปตามข้อเท็จจริงไม่ได้ใส่อารมณ์ไม่ได้ใส่อะไรต่างๆก็มีแค่บางสำนักเท่านั้นซึ่งผมก็ไม่ได้บอกว่าหมายถึงใครเพราะนั้นสังคมนี้เป็นสังคมแห่งการกล่าวหา นะครับ นะสังคมแห่งการกล่าวหาเนี่ยก็แค่มีพยานหลักฐานบางส่วนพอมีมูลก็ไปแจ้งตำรวจ พอแจ้งเสร็จก็นัดนักข่าวนักข่าวมาก็แถลงข่าว อ่าเดี๋ยวนี้ก็มีตำรวจอินฟูด้วยก็ช่วยกันแถลงเข้าไป นะครับนะ สังคมมันเป็นอย่างนี้มันกล่าวหาไปแล้ว นะครับเพราะฉะนั้น ท่านเพียงแต่ถูกกล่าวหาเนี่ยท่านก็ไม่มีที่ยืนในสังคมแล้วจบชีวิตธุรกงธุรกิจเจ๊งพินาศวอดวายหมด อันนี้เป็นสังคมไทยที่กำลังเป็นอยู่นะฮะเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนอย่าทำผิดกฎหมายอย่าทำผิดศีลธรรม นะขนาดผมเนี่ยไม่ได้ทำผิดกฎหมายไม่ได้ทำผิดศีลธรรมอะไรเลยนะโอ้โหยังโดนด่ายับ ทั้งคอควายอะไรต่ออะไรต่างๆคนมาด่าเสีย สาดเสียเทเสียอะไรต่างเยอะแยะมากมายแต่พี่เด เอาธรรมะเข้าข่ม นะครับยึดหลักคืออะไรสติ นะครับมีสติและก็มีสตังค์ พี่เดก็มีสองอย่างมีสติและมีสตังค์เพราะนั้นเราก็ไม่เดือดร้อนอะไรสติเราก็มี ใครด่าเราใครว่าเรา เราไม่ได้เป็นอย่างเขาพูด เราก็นิ่งเฉยซะ แต่ถ้าสิ่งที่เขาพูด เราเป็นเราควรต้องแก้ไขปรับปรุงเราก็นำมาแก้ไขปรับปรุงตัวเองแค่นั้น ใครที่ไม่รักเราโอ้เราก็ไม่ต้องไปสนใจอะไรเขา ขนาดพระพุทธเจ้า นะครับยังโดนตำหนิเลย นะครับพระพุทธเจ้านะฮะครับ อ่าปิดประตูก่อนนะ พระพุทธเจ้ายังโดนตำหนิเลยยังมีคนไล่ตามฆ่า นะ นะครับจะไล่ตามฆ่าตามด่าพระพุทธเจ้าสุดท้ายท่านพระเจ้า ท่านบอกว่าอะไรเราหยุดแล้ว แต่ท่านยังไม่หยุด นะครับนะคำสอนของศาสดาของแต่ละศาสนาดีหมดไม่ว่าจะเป็นพุทธอิสลาม ซิกฮินดู นะครับหรือว่าศาสนาคริสต์เป็นสิ่งที่ดี นะครับผมเองเนี่ยเคารพในทุกศาสนาแต่ เป็นผู้นับถือศาสนาพุทธยึดมั่นในคำสอนของพระพุทธเจ้า เราหยุดแล้ว ท่านยังไม่หยุดนะนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเรื่องการมีสตินะครับที่อยากจะฝากพี่น้องประชาชนว่าเราต้องมีสติ แล้วเราก็มีสตังค์ผมก็มีสติแล้วก็มีสตังค์เพราะฉะนั้นผมไม่มีความทุกข์ใครจะด่าทอก็ด่าไป นะครับ นะอย่างที่ผมบอกอะถ้าไม่เป็นความจริงก็เฉยๆไปไม่ต้องไปตอบโต้ เยอะแยะเต็มไปหมดเลยโอ้โหกล่าวหาผมเรื่องนั้นเรื่องนี้เต็มไปหมดเลยนะครับ แต่เราไม่ต้องไปตอบโต้เพราะเราไม่ได้ทำแบบที่เขากล่าวกล่าวหา เข้าใจนะครับ นะในเมื่อเราไม่ได้ทำเราก็ปล่อยไปวางเฉยนะครับ แต่ถ้าเกิดอันไหนที่เราทำแล้วมันไม่ดีอ่าเราก็เอามาแล้วปรับปรุงทุกวันนี้ผมก็เอาสิ่งที่เขาด่าทอไม่ว่าทางดีทางลบ นะ นะครับเราก็ฟังฟังแล้วเอออันนี้เราปรับปรุงนะเอาเราก็มาแก้ไขมาปรับปรุงนะ นะครับนะปรับปรุงเพื่ออะไรครับตัวเราเอง นะครับ เราไม่ได้ทำเพื่อใครอันไหนเขาด่าทอมาใส่ร้ายมาเยอะแยะมากมายเลยโอ้โหเยอะแยะทุกวันนี้โอ้ใส่ร้ายผมเยอะแยะขี้เกียจพูดนะ เราไม่ได้ทำก็วางเฉยอันไหนไม่ดีปรับปรุงสองอย่างถ้าไม่ได้ทำก็เฉยถ้าถ้าอะไรที่เขาแนะนำมาแล้วมีประโยชน์ก็ปรับปรุง นะครับในการประพฤติปฏิบัติตนก็แค่นั้น นะ